สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่ขาวสิให้เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ 5 โมงครึ่งค่ะ 17 นาฬิกาจุด 30 เด้อค่ะ ทุกๆ คนเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ สรุปว่าแลงนี้คงบ่ได้อีกแล้วฝน <laughs> ยางเนี่ยค่ะ <laughs> พี่น้องเห็นมอเตอร์ไซค์บ่ เห็นรถแล่นผ่านไปผ่านมาบ่ค่ะ อันนั้นคือเพิ่นฟ้าวไปหยอดน้ำกรดยางเด้อค่ะ เพราะว่าฝนใหญ่กำลังสิมาแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ เบิ่ง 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 ฝนใหญ่กำลังสิมาแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นจั่งซี้แหละ เบิ่งทางพุ้น พี่น้องเห็นบ่จ๊ะ เนี่ย เพิ่งตั้งเค้ามาเองเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่งจะตั้งเค้ามาเองค่ะ บ่รอดค่ะ ตกแท้แน่นอนค่ะ เพราะว่า น่าจะเริ่มตกแน่แล้วล่ะ ทางอื่นนี่ แม่ขาวซอมเบิ่ง พี่น้องเบิ่งค่ะ เนี่ย ก้อนนี้เขาก็อยู่ต่ำๆ นี่แหม จักหน่อยก็หยดลงมาเด้นี่พี่น้อง ก็ยังดีที่เมื่อคืนนี่ตะวันลาวไปกรีดยาง แล้วก็สวยๆ มา ลาวก็ไปหยอดน้ำกรดไว้แล้ว แต่ว่าแลงนี้คงไปบ่ได้อีกดอก ถ้าตกมาแล้วนี่ ทางบ้านพี่น้องผู้ใดเป็นจั่งใดแหน่บรรยากาศ แต่สำหรับมื้อนี้ของบ้านแม่ขาวเป็นจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ขาวให้เบิ่ง ยังบ่ทันได้มีลมค่ะ ยังมีแต่ฝน ยังมีแต่เมฆนี่อยู่ค่ะ มีก้อนเมฆตั้งเค้ามาที่ว่าฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ ยังบ่ทันได้มีลมแฮงปานใด ลมก็ลมธรรมดาอยู่ค่ะ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 27 ค่ะ วันเสาร์ที่ 27 ค่ะ ตอนนี้ก็ 17 นาฬิกา 33 นาทีค่ะ พี่น้อง ก็จะเห็น มันจะมีรถ มีรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เพิ่นก็สิฟ้าวไปหยอดน้ำกรดนั่นล่ะจ้าพี่น้อง แล้วซั่นคลิปนี้แม่ขาวก็เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ กับบรรยากาศฝนกำลังสิตกนี่แหละ ฝนตั้งเค้ากำลังสิตกนี่แหละ จั่งใดก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ ฝนกำลังสิตกมาแล้ว สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า